สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงสัญญาณตระหนักรู้ หัวข้อที่เราเลือกมานะคะ คือการขอโทษจากใจจริงค่ะ เอ่อ ที่เลือกเหตุการณ์นี้เพราะว่าเคยมีปากเสียงกับเพื่อน ก็คือเราเป็นคนที่ใช้คำพูดที่รุนแรงเกินไปจนทำให้เพื่อนรู้สึกไม่พอใจ แล้วตอนนั้นเราก็มีความอีโก้สูงไม่อยากขอโทษด้วย คิดว่าตัวเองไม่ผิด ทำให้เราไม่ได้คุยกับเพื่อนมาหลายอาทิตย์เลย เกือบจะเดือนนึง แล้วก็ระหว่างนั้นเราก็แบบคิดทบทวนว่าตัวเองผิด ก็ใช้เวลาในการคิดว่า เออ ฉันผิดตรงไหน ก็ทำให้ได้รู้ว่า โอเค เราผิดจริงๆ เพราะว่าเราใช้คำพูดรุนแรงเกินไปแล้ว ทำให้เพื่อนไม่โอเคในจุดนั้น เราก็ได้ทักไปขอโทษค่ะ แล้วก็นัดกันไปคุยว่า เออ ฉันขอโทษนะที่พูดอะไรแบบนั้นไป เพื่อนก็ยอมรับความขอโทษ แล้วก็ให้อภัยกัน แล้วตอนนี้ก็กลับมาเป็นเพื่อนกันปกติค่ะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็จะไม่ใช้คำพูดที่รุนแรงแบบนั้น เพราะว่าใครฟังก็จะรู้สึกไม่ดีไปทั้งหมด ทุกวันนี้ก็ปรับเปลี่ยนตัวเองให้ใช้คำพูดที่มันเหมาะสมมากขึ้น อย่าใช้คำพูดที่รุนแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ